อยากให้ดูกันจะๆนะครับ สวยสวย ดูน้ำหวานครับ โอ้โห แจ๋วๆครับผม ฝั่งนี้ครับ สวยๆครับ โอ้โห น้ำหวานครับ น้ำหวาน ไปครับขึ้นครับผม ครับ เลย เกือบไม่ติดครับ ทำดีเกินไป นานแล้วไม่ได้ตีเกือบลืมวิชา เราครบก่อน <laughs> นั่นแน่นั่นแน่มีมาถามแล้วครับว่ามาทำไมไปนู่นแล้ว นู่นครับรังผึ้งสวยๆเลย สวยจริง สวยจริงๆ แบบนี้ดุนะครับถ้าครบไม่ค่อยติดอย่างนี้ ขายหน่อยขายหน่อย หรือว่าไม้มันชื้นก็ไม่รู้ครับ ฝนมัน ตกวันสองวันที่ผ่านมา งานเข้าที่แบบนี้ คนตีผึ้งทุกคนต้องเคยเจอ เหตุการณ์แบบนี้ ผมก็เจอบ่อย คบเองทำกับมือ แน่ขวัญเยอะแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวแบบนี้เสร็จครับ เรียบร้อยแล้วติด ไปเดี๋ยวเรา ลุยกันเลยดีกว่า ควันครับแจ๋วจริงๆควันผม <laughs> เนี่ย ผมว่าแย่แล้วเนี่ยแบบนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ไม้น่าจะชื้น ต้องแกะออกนะผมว่า มันถึงจะติด เฉพาะจุดครบก็เล่นไปสิบกว่านาทีแล้วท่านผู้ชม ละติดละติดละติดแล้ว <laughs> ไปทำพูดเยอะลุยดีกว่าครับ นะครับ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ สวยครับสวย รังไม่ค่อยใหญ่นะ นี่ครับ สวยๆนะครับหวังว่าคงเห็น โอ้น้ำหวานปิดตาสวยครับ น้ำหวานสวยๆ โอ้โห ฝั่งนี้ สวยเลยครับนี่ครับอือหือ ก็สวัสดีบนต้นครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูรังสวยๆเลยครับนี่ครับ อยากให้ดูกันจะๆนะครับสวยสวย ดูน้ำหวานครับโอ้โห แจ๋วๆครับผม ฝั่งนี้ครับ สวยๆครับ น้ำหวานครับน้ำหวาน โอ้โหแจ๋วครับ เก็บครับผม ขอแล้วนะครับ เกสรไม่เยอะครับ ตรงนี้ ไม่มีนะครับ โอ้แม่เยอะจริงๆครับ ขอนะครับตัวอ่อน เพราะมันสวยนะครับ สวยๆเลยครับ ไปครับลงครับผม เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็ข้างล่างก็ ไม่มีไฟแล้วครบผมก็ เอาน้ำดับเป็นที่เรียบร้อยแถวนี้ก็เอาน้ำพูๆพ่นๆแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีหล่นนะครับ ไม่มีสะเก็ดหล่นอะไรหล่นก็คือปลอดภัยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับเพราะว่า เรียบร้อยดีนะครับ เพราะว่าเชื้อเพลิงไม่เยอะไม่มีอะไรมากมายที่ต้องเป็นห่วง แล้วก็ ฝนก็ตกด้วย ไม่มีทางไหม้แน่นอนครับผม สวยอีกแล้วท่านผู้ชม ตัวอ่อนก็ได้ประมาณโล กว่าๆโลหน่อยๆโลหนึ่งโลสอง แล้วก็น้ำหวานก็ได้ประมาณสองขวดนะครับนี่ครับ ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผมชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกดแชร์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ